สวัสดีครับ วิธีการดาวน์โหลด TronWallet นะครับก็ให้มานะครับดาวน์โหลดที่นะครับ Play Store นะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นระบบ iOS หรือว่า ของ iPhone นะครับ ก็ไปที่ App Store นะครับ จากนั้นนะครับเราก็นะครับมานะครับสังเกตข้างบนนะครับ ตรงแถบตรงนี้นะครับ แล้วก็แตะเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า TronWallet นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็มาแตะค้นหานะครับ แอปก็จะโชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็แตะได้เลยนะครับ แล้วก็แตะที่ตรงติดตั้งนะครับ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับระบบเขาก็จะติดตั้งนะครับ ตรงนี้นะครับก็ นะครับเอาไว้นะครับใช้เหรียญลงทุนสำหรับเหรียญตัวTRX นะครับ ก็จะอยู่ในกระดาน ของนะครับ แต่ก็อยู่ในหลายๆกระดานนะครับ แต่เท่าที่เห็นนะครับก็อยู่ในสตางค์โปรนะครับ ก็จะมีนะครับ โอเคนะครับ ใกล้จะสำเร็จแล้วเราก็ไปรอกัน ที่หน้าแรกเลยนะครับ เนี่ยก็คือติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับ ก็มาดูที่หน้าแรกนะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้แอปนี้นะครับ ก็ เปิดดูได้เลยนะครับผม ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็อาจจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นขั้นตอนการสมัครนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ